สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของอาจารย์บอมนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวการสร้างความเปลี่ยนแปลงเนาะ มาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องของผู้หญิงครับที่กำลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในภาคการขนส่งของเคนยานะครับ เรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่อง e-mobility นะครับ ก็มาทำความเข้าใจกันก่อนเนาะว่ามันคือ ระบบขนส่งที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า รถเมล์ไฟฟ้า หรือแม้แต่จักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งก็กำลังเป็นเทรนด์ของโลกนะครับ เพราะว่ามัน ช่วยลดมลพิษและแก้ปัญหาโลกร้อนได้นะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงจากระบบขนส่งแบบเดิม มาเป็น e-mobility เนี่ยมัน ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีอย่างเดียว มันยังเป็น เรื่องของคนด้วย และที่น่าสนใจก็คือผู้หญิงนะครับ มักจะถูกมองข้ามในภาคส่วนนี้ ทั้งที่จริงๆแล้วผู้หญิงนี่แหละครับก็เป็น กำลังสำคัญในการขับเคลื่อน e-mobility ในเคนยานะครับ เคนยาเป็นประเทศหนึ่งครับในแอฟริกาที่กำลังพัฒนาระบบ e-mobility อย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่ทำให้เคนยาแตกต่างจากที่อื่นก็คือการดึงผู้หญิงเข้ามามีส่วนร่วมอย่างจริงจังครับ เริ่มจากโครงการแรกเลยนะครับ เป็นโครงการที่ เกี่ยวกับ ผู้หญิงที่เป็นช่างซ่อมรถไฟฟ้าครับ โครงการนี้ครับฝึกสอนให้ผู้หญิงมาเป็นช่างซ่อมรถไฟฟ้า ซึ่งเดิมทีก็จะเป็นงานที่เคยถูกมองว่าเป็นงานสำหรับผู้ชายเท่านั้นใช่ไหมครับ ผู้หญิงเหล่านี้ไม่เพียงแต่เรียนรู้ เทคนิคการซ่อมเนาะแต่ยังกลายเป็น แรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงอื่นๆอีกด้วย พวกเธอสามารถพิสูจน์ให้เห็น ว่าผู้หญิงก็ทำสิ่งเหล่านี้ได้แล้วก็ทำได้ดีซะด้วยนะครับ โครงการถัดมาที่น่าสนใจก็คือ โครงการที่ผู้หญิงเป็นเจ้าของธุรกิจ e-mobility นะครับ เคยได้ยินเรื่องรถสำล้อไฟฟ้าใช่ไหมครับ หรือที่เขาเรียกกันว่า e-tuk-tuk นะครับ โครงการนี้สนับสนุนให้ผู้หญิงเป็นเจ้าของธุรกิจให้บริการรถสำล้อไฟฟ้านะครับ ซึ่งนอกจากจะ สร้างรายได้ให้กับผู้หญิงแล้วก็ยังช่วยลดมลพิษให้กับเมืองอีกด้วยนะครับ แถมยัง สะดวกสบายสำหรับผู้โดยสาร เพราะว่าผู้หญิงมักจะออกแบบบริการที่คิดถึงความปลอดภัยและความสะดวกของผู้ใช้นะครับ จากตัวอย่างที่เล่าไปนะครับว่าการที่ผู้หญิงเข้ามามีส่วนร่วมในภาคส่วนของ e-mobility นั้นน่ะมันมีข้อดียังไงนะครับ ข้อแรกเลยครับเห็นชัดเลยว่ามันเป็นการ ลดช่องว่างระหว่างเพศเนาะผู้หญิงได้โอกาสทำงานในภาคส่วนที่เคยถูกมองว่าเป็นงานสำหรับผู้ชาย มันก็ช่วยลดความไม่เท่าเทียมทางเพศ แล้วก็สร้างความสมดุลในตลาดแรงงานนะครับ ข้อต่อมาครับ มันเพิ่มประสิทธิภาพ ของระบบขนส่งนะครับ เพราะว่าผู้หญิงมักจะมีมุมมองที่แตกต่างจากผู้ชาย การมีส่วนร่วมของเพศหญิงนะครับของพวกเธอก็จะช่วยให้ระบบขนส่งถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวอย่างเช่นการออกแบบรถไฟฟ้าที่ปลอดภัยและสะดวกสบายสำหรับผู้หญิงและเด็กนะครับความเป็นแม่เนาะก็จะพ่วงไปถึงเด็กด้วย ก็จะช่วยดึงดูดผู้ใช้บริการมากขึ้น ข้อดีข้อที่ 3 ก็คือส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ เพราะว่าผู้หญิงมักจะเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากปัญหามลพิษ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ ดังนั้น การให้ สุภาพสตรีได้มามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็จะช่วยสร้างระบบขนส่งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับ และที่สำคัญก็คือการสร้างแรงบันดาลใจครับ เมื่อสุภาพสตรีหรือผู้หญิงเข้ามามีบทบาทในภาคส่วนของ e-mobility มากขึ้น ก็ทำให้พวกเธอเนี่ยได้กลายเป็นแบบอย่างให้กับผู้หญิงและก็เด็กผู้หญิงในรุ่นต่อๆไป ทีนี้เรามาดูว่าเรื่องราวจากประเทศเคนยาครับ จะมาช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของเรายังไงได้บ้างนะครับ ข้อแรกก็น่าจะเป็นเรื่องของการคิดนอกกรอบนะครับ การที่เคนยาดึงผู้หญิงเข้ามามีส่วนร่วม ใน e-mobility เนี่ยก็ทำให้เราเห็นว่าการคิดนอกกรอบสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริง ลองดูว่างานหรือธุรกิจของเรามีกลุ่มคนไหนที่ถูกมองข้ามไปหรือเปล่า แล้วเราจะดึงพวกเขาเข้ามามีบทบาทมีส่วนร่วมได้ยังไงนะครับ ข้อต่อมาก็คือใช้ความหลากหลายเป็นจุดแข็งนะครับ ความหลากหลายทางเพศในที่ทำงานก็ช่วยนำเสนอแนวคิดและไอเดียใหม่ๆ ที่อาจจะไม่เคยถูกคิดมาก่อนก็ได้นะครับ ลองจับมือกับคนที่คิดว่าแตกต่างจากเรา แล้วคุณก็จะพบว่ามีไอเดียใหม่ๆ มันเกิดจากการรวมพลัง ของความแตกต่างนี่แหละ ข้อต่อมาคือเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจนะครับ การที่ผู้หญิงในเคนยา กลายเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นต่อไปทำให้เราเห็นว่าการสร้างแรงบันดาลใจนั้นมันสำคัญมากนะครับ ลองคิดดูครับว่าเราจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบตัวเราได้ยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กับเพื่อนร่วมงานกับครอบครัวหรือแม้แต่กับคนในชุมชนนะครับ เรื่องราวจากเคนยาก็ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของ e-mobility เนาะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการสร้างความเปลี่ยนแปลงด้วยความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็การให้ความสำคัญกับความหลากหลายนะครับ ก็หวังว่า ทุกคนจะได้รับไอเดียดีๆ ไปพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองในการ สร้างความเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าเราจะเป็นใครหรือทำงานอะไรเราก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้นะครับสำหรับ EP นี้ ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อๆไป สวัสดีครับ